เปิดใจทางด้านของสุนารีรักเกือบไปไม่รอดแล้วล่ะค่ะทะเลาะกันจนห้ามเข้าโคราชสุนารีทำแบบนี้คนแห่สงสารวาวเตอร์กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าโควิดรอบแรกเนี่ยทำเกือบเลิกกับแฟนนะคะรับว่าฝ่ายชายเองงอนหนักมากเนื่องจากว่าตนเองระมัดระวังตัวเกินไปยอมปัสสาวะข้างทางเสี่ยงติดเชื้อราดีกว่าเรียกได้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตั้งแต่รอบแรกจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยทำหลายคนตระหนักถึงการรักษาความสะอาดของตัวเองและคนรอบข้างก่อนหน้านี้ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าโควิดที่ระบาดหนักเนี่ยกลัวมากๆเลยถึงขั้นที่แบบว่าห้ามเข้าปั๊มห้องน้ำเลยนะแถมยังระมัดระวังและกลัวในทุกอย่างจนสามีชาวต่างชาติวาวเตอร์ไม่เข้าใจและทะเลาะกันหนักมากสำหรับนักร้องสาวล่าสุดเนี่ยจ้าตัวเองนะคะก็ออกมาเปิดเผยให้ฟังค่ะว่าตอนนั้นแฟนหนุ่มไปสอนสกีที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทำให้ตัวเองเนี่ยเตรียมวางแผนทุกอย่างที่ประเทศไทยด้วยการห้ามทุกคนออกจากบ้านมีแค่สุนารีที่สามารถออกไปข้างนอกได้คนเดียวพอถึงช่วงเวลาที่แฟนหนุ่มกลับมาประเทศไทยจึงเรียกแท็กซี่คันประจำที่ใช้บริการอยู่แล้วให้ไปรับแฟนหนุ่มที่สนามบินด้วยการนำเสื้อผ้าแล้วก็วิธีการนั้นก็คือพอนำเสื้อผ้าไปให้เปลี่ยนแล้วรองเท้าไปให้เปลี่ยนแล้วก็เอาสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยฉีดทั้งกระเป๋าเดินทางทุกใบก่อนจะขึ้นรถแท็กซี่กลับทำให้แฟนหนุ่มเกิดอารมณ์เสียตั้งแต่อยู่ที่สนามบินจนกระทั่งแฟนหนุ่มกลับมาบ้านได้นำสายยางฉีดน้ำล้างทำความสะอาดรวมถึงฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์อีกรอบทำให้แฟนหนุ่มรู้สึกนอยซึ่งเขาบอกว่าเธอเองเนี่ยคือระมัดระวังและเครียดมากเกินไปตอนนั้นสุนารีก็ยอมรับว่ารู้สึกเครียดทั้งโควิดและแฟนหนุ่มงอนจึงสั่งหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษมาให้เขาอ่านถึงสถานการณ์โลกณปัจจุบันพอแฟนหนุ่มอ่านได้ประมาณ 3-4 วันเขาเองเนี่ยก็เริ่มเข้าใจนอกจากนี้สุนารีเองเผยว่าตัวเธอเนี่ยกลัวติดโควิดมากๆจนไม่กล้าเข้าห้องน้ำปั๊มเลยด้วยซ้ำก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ